สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นบางกอกเชนฮอสปิทอลหรือ BCH ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทบางกอกเชนฮอสปิทอลเริ่มดำเนินกิจการโรงพยาบาลตั้งแต่ปีพ.ศ. 2527 และได้ขยายกิจการเรื่อยมา จนกระทั่งเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการให้บริการรักษาสุขภาพ และเป็นผู้ให้บริการรายใหญ่ที่สุดแก่ผู้ประกันตนในโครงการประกันสังคมของประเทศไทย ข้อมูลบริษัท ประเภทธุรกิจ โรงพยาบาลเอกชน วันที่จัดตั้งบริษัท 24 พฤศจิกายน 2536 วันที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ 10 พฤศจิกายน 2547 ผู้ถือหุ้นครอบครัวหาญพาณิชย์ถือหุ้นร้อยละ 49.99 โดยบริษัทดำเนินกิจการโรงพยาบาลทั้งหมด 12 แห่ง และโพลีคลินิก 1 แห่ง ด้วยจำนวนเตียงจดทะเบียนทั้งหมด 2,245 เตียง เพื่อรองรับกลุ่มคนไข้ทุกระดับ ภายใต้ 4 แบรนด์โรงพยาบาลคือ โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ และโรงพยาบาลการุณเวชโครงสร้างกลุ่มบริษัท บริษัทบางกอกเชนฮอสปิทอลดำเนินธุรกิจ โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์สระแก้ว ถือหุ้นอยู่ในโรงพยาบาลรัตนาธิเบศร์ 72% บริษัทสระบุรีเวชกิจ ดำเนินธุรกิจโรงพยาบาลเกษมราษฎร์สระบุรี 59% บริษัทโสธรเวชกิจ ดำเนินธุรกิจโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทราและโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปราจีนบุรี ถือหุ้นอยู่ 86% บางกอกเชนอินเตอร์เนชั่นแนล ลาว ถือหุ้นอยู่ 76% บริษัทศรีบุรินทร์การแพทย์ดำเนินธุรกิจ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์แม่สาย คลินิกเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ สาขาอำเภอเชียงแสน ถือหุ้นอยู่ 93% บริษัทนวนครการแพทย์ ดำเนินธุรกิจโรงพยาบาลการุณเวชปทุมธานี โรงพยาบาลการุณเวชอยุธยาถือหุ้นอยู่ 79% บริษัทอยุธยาการแพทย์ดำเนินธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ถือหุ้นอยู่ 100% บริษัทบางกอกเชนแมเนจเมนต์ดำเนินธุรกิจ ให้คำปรึกษาบริหารจัดการและบริหารสินทรัพย์ถือหุ้นอยู่ 100% ข้อมูลทั่วไปของบริษัท บริษัทย่อยและโรงพยาบาลในเครือ บริษัทบางกอกเชนฮอสปิทอลประเภทธุรกิจ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์สระแก้ว โรงพยาบาลรัตนาธิเบศร์ ประเภทธุรกิจ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ อินเตอร์เนชั่นแนล รัตนาธิเบศร์ บริษัทศรีบุรินทร์การแพทย์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์แม่สาย คลินิกเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์สาขาอำเภอเชียงแสน บริษัทสระบุรีเวชกิจ ประเภทธุรกิจโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ สระบุรี บริษัทนวนครการแพทย์ ประเภทธุรกิจ โรงพยาบาลการุณเวชปทุมธานีและอยุธยา บริษัทอยุธยาการแพทย์ ประเภทธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน โรงพยาบาลการุณเวช อยุธยา บริษัทโสธรเวชกิจ ประเภทธุรกิจ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทรา โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปราจีนบุรี บริษัทบางกอกเชนแมเนจเมนต์ประเภทธุรกิจ ให้คำปรึกษาบริหารจัดการและ บริหารสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องในธุรกิจรักษาพยาบาล บางกอกเชนอินเตอร์เนชั่นแนลลาว ประเภทธุรกิจ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลเวียงจันทร์ คาดว่าจะเปิด ปี 2564 ครับนี่ก็เป็น ชื่อโรงพยาบาลแล้วก็ ที่อยู่ บริษัทบางกอกเชนฮอสปิทอลและ บริษัทย่อย มีรายได้รวมปี 2561 อยู่ที่ 8,182 ล้านบาท รูปแบบของผลิตภัณฑ์และบริการ กลุ่มโรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล ให้บริการลูกค้าทั่วไประดับบนและ ลูกค้าต่างประเทศ ให้บริการทางการแพทย์ระดับ ตติยภูมิ ซึ่งเป็นบริการทางการแพทย์ที่มีความซับซ้อนสูง โดยจะให้บริการแก่คนไข้ส่งต่อจากโรงพยาบาลในเครือ และโรงพยาบาลพันธมิตรอื่นๆทั่วประเทศ 2. กลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล ให้บริการกลุ่มลูกค้าทั่วไประดับกลางบน ให้บริการทางการแพทย์ระดับ ทุติยภูมิ และระดับตติยภูมิบางด้าน กลุ่มโรงพยาบาล เกษมราษฎร์ให้บริการกลุ่มลูกค้าทั่วไประดับกลางและกลุ่มลูกค้าประกันสังคม ให้บริการทางการแพทย์ระดับ ทุติยภูมิและระดับตติยภูมิบางด้าน 4. กลุ่มโรงพยาบาลการุณเวชให้บริการกลุ่มลูกค้าประกันสังคมเป็นหลัก ให้บริการทางการแพทย์ระดับ ทุติยภูมิ ความสามารถในการให้บริการ จำนวนห้องตรวจและเตียงที่ให้บริการ โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล มีจำนวนเตียง 150 เตียง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล รัตนาธิเบศร์ 400 เตียง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค 311 เตียง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ 120 เตียง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์แม่สาย 30 เตียง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์สระบุรี 200 เตียง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น 371 เตียง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทรา 100 เตียง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ รัตนาธิเบศร์ 119 เตียง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหง 139 เตียง โรงพยาบาลการุณเวชปทุมธานี 200 เตียง โรงพยาบาลการุณเวชอยุธยา 105 เตียง จำนวนเตียงรวมทั้งหมด 2,245 เตียง บริษัทมีผลิตภัณฑ์เพื่อให้บริการครอบคลุมกลุ่มคนไข้ทุกระดับ ตั้งแต่กลุ่มคนไข้ตามโครงการประกันสังคม กลุ่มคนไข้ทั่วไประดับกลางล่างจนถึง กลุ่มคนไข้ทั่วไประดับบนและกลุ่มคนไข้ชาวต่างชาติ ทำให้บริษัทเกิดการกระจายความเสี่ยงของการพึ่งพารายได้จากตลาด ใดตลาดหนึ่ง จากการที่บริษัทเสนอบริการทางการแพทย์แก่กลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย ทั้งกลุ่มลูกค้าทั่วไปและกลุ่มลูกค้าตามโครงการภาครัฐ ทำให้บริษัทมีโครงสร้างรายได้ที่แข็งแกร่งและแน่นอน เนื่องจากรายได้ส่วนหนึ่งมาจากการให้บริการแก่โครงการภาครัฐ ทำให้บริษัทมีโครงสร้างรายได้ที่ แข็งแกร่งแน่นอน เนื่องจากรายได้ส่วนหนึ่ง มาจากการให้บริการแก่โครงการกองทุนประกันสังคม ซึ่งสำนักงานประกันสังคมเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยตามกฎหมาย และตามนโยบายหลักของรัฐบาล ทำให้บริษัทสามารถใช้ทรัพยากรด้าน การแพทย์ บุคลากรที่เกี่ยวข้อง เครื่องมือแพทย์ และเตียงผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จำนวนผู้ประกันตน ในระบบประกันสังคม ปี 2561 ก็มีผู้มาใช้บริการ 785,000 ราย ลักษณะการประกอบธุรกิจ ศูนย์หัวใจและศูนย์ตรวจ สวนหัวใจที่ให้บริการด้านการวินิจฉัยและการรักษาโรคหัวใจแบบครบวงจร ทั้งการให้รักษาโดยการสวนหัวใจและรักษาโดยการผ่าตัดหัวใจแบบเปิด โดยให้บริการที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์ ศูนย์ดวงตา ให้บริการผ่าตัดแก้ไขปัญหาสายตาด้วยเครื่องเลเซอร์ ให้บริการที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น และโรงพยาบาล เวิลด์เมดิคอล ศูนย์รังสีวินิจฉัย ให้บริการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย มีความแม่นยำสูง โดยให้บริการเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เครื่อง MRI ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ฉะเชิงเทรา โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ รามคำแหง ศูนย์มะเร็ง วินิจฉัยและรักษาด้วยยาเคมีบำบัด ให้บริการที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์และ โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล ลักษณะลูกค้า กลุ่มลูกค้าทั่วไปคือผู้ป่วยที่เข้ามาใช้บริการ โรงพยาบาลด้วยตนเอง โดยผู้ป่วยจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเองทั้งหมด กลุ่มคู่สัญญาได้แก่กลุ่มพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ในองค์กรต่างๆที่หน่วยงานต้นสังกัดทำสัญญาไว้กับโรงพยาบาลเพื่อเป็นสวัสดิการรักษาพยาบาลแก่เจ้าหน้าที่ และครอบครัวที่อยู่ในสังกัด หรือลูกค้าของบริษัทประกันที่บริษัทประกันได้ทำสัญญาไว้กับโรงพยาบาล ในการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล กลุ่มโครงการกองทุนเงินทดแทน ให้บริการแก่พนักงานบริษัทหรือโรงงานต่างๆ ภายใต้เงื่อนไขของกองทุนเงินทดแทน ซึ่งส่วนใหญ่สาเหตุการเจ็บป่วยจะเกี่ยวกับอุบัติเหตุจากการทำงาน โดยโรงพยาบาลจะตั้งเรื่องเบิกค่าใช้จ่ายจากกองทุนเงินทดแทน 2. กลุ่มลูกค้าตามโครงการภาครัฐ กลุ่มโครงการสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ เป็นสวัสดิการที่รัฐจัดให้แก่ข้าราชการและบุคคลในครอบครัว โดยระบบดังกล่าวให้การคุ้มครองแก่ผู้มีสิทธิ์ ทั้งบริการผู้ป่วยนอกและใน โดยรับการรักษาในสถานพยาบาลรัฐทุกแห่ง ในปัจจุบันสวัสดิการของข้าราชการได้รับการขยายสิทธิการรักษาพยาบาล ไปยังโรงพยาบาลเอกชน เพื่อเพิ่มช่องทางให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับบริการที่รวดเร็ว สะดวกสบายมากขึ้น ลดการกระจุกตัวการเข้าใช้บริการภายในโรงพยาบาลรัฐ โดยกรมบัญชีกลางเป็นผู้ชำระค่ารักษาพยาบาลให้โรงพยาบาล แทนข้าราชการ กลุ่มโครงการกองทุนประกันสังคม เป็นกลุ่มลูกจ้างในสถานประกอบการซึ่งถูกหักค่าจ้างรายเดือนเข้ากองทุนประกันสังคม ลูกค้ากลุ่มนี้สามารถใช้บริการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วย ตามโรงพยาบาลที่เลือกใช้สิทธิ์ตามเงื่อนไข โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ตามข้อตกลง ข้อกำหนดของพรบประกันสังคมพ.ศ. 2535 โดยสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน เป็นผู้ชำระเงินค่ารักษาพยาบาลให้โรงพยาบาลแทนผู้ประกันตนในลักษณะเหมาจ่าย สำหรับกรณีผู้ป่วยนอกทั่วไป และ ผู้ป่วยในจะจ่ายตามระดับความรุนแรงของโรค ซึ่งโรง ทั้ง 8 แห่งและโรงพยาบาลการุณเวช 2 แห่ง ได้เข้าร่วมในโครงการดังกล่าว ปัจจัยความเสี่ยง ความเสี่ยงจากนโยบายด้านสุขภาพของภาครัฐ ปี 2561 กลุ่มบริษัทมีรายได้ จากการให้บริการตามนโยบายด้านสุขภาพของภาครัฐ ภายใต้โครงการกองทุนประกันสังคมประมาณร้อยละ 33 ของรายได้กิจการโรงพยาบาล ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านสุขภาพของภาครัฐอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของกลุ่มบริษัท อย่างไรก็ตามผู้บริหารของบริษัทได้ติดตามการเปลี่ยนแปลง และเข้ามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นต่อการกำหนดนโยบายต่างๆ บริษัทมีนโยบายในการควบคุมค่าใช้จ่าย ประเมินผลการดำเนินงานในโครงการดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดผลกระทบต่อผลดำเนินงานของบริษัทโดยรวม 2. ความเสี่ยงจากการแข่งขันในธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน การแข่งขันในธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนมีแนวโน้มรุนแรงขึ้น บริษัทจึงมีนโยบายพัฒนาธุรกิจ โดยปรับปรุงการให้บริการให้เป็นเลิศ ด้านสุขภาพที่ครบวงจร รวมถึงแนะนำบริการใหม่ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและสร้างจุดขายให้แก่โรงพยาบาลในเครือ นอกจากนี้บริษัทยังมีนโยบายรวมศูนย์ การจัดซื้อจัดหาโดยมีระบบจัดซื้อกลางเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองกับผู้จำหน่ายและเพื่อลดต้นทุนค่ายาและเวชภัณฑ์ของกลุ่มทำให้บริษัทมีความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น ตามแผนพัฒนาธุรกิจ บริษัทอยู่ระหว่างขยายกิจการโรงพยาบาล ไปในพื้นที่ที่มีศักยภาพเพื่อเพิ่มเขตการให้บริการครอบคลุมกลุ่มลูกค้าในพื้นที่นั้นๆ ความเสี่ยงจากการขาดแคลนบุคลากร เนื่องจากธุรกิจในการรักษาพยาบาลต้องพึ่งพาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และความชำนาญเฉพาะทาง ทั้งด้านการแพทย์เภสัชกรพยาบาล และเจ้าหน้าที่เทคนิคต่างๆ การขาดแคลนบุคลากรที่มีคุณภาพจึงเป็นหนึ่งในความเสี่ยงของธุรกิจ ปัจจุบันการแข่งขันในธุรกิจโรงพยาบาลค่อนข้างสูงทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อจำกัดความเสี่ยงจากการขาดแคลนบุคลากร กลุ่มบริษัทได้มีการกำหนดอัตราค่าตอบแทนที่จูงใจ สวัสดิการที่เหมาะสมสามารถแข่งขันกับผู้ประกอบการรายอื่น อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้บุคลากรที่มีศักยภาพ ได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ การจัดการฝึกอบรมเพื่อเสริมสร้างความรู้ใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรดังกล่าว รู้สึกมีส่วนร่วมกับการเติบโตทางธุรกิจของบริษัท ครับ ข้อมูลทั่วไปของบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอล ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้น กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น มี ROA หรืออัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น มี ROE หรืออัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น มี PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 25.49 เท่า มี PBV หรืออัตราราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 4.63 เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 2.51 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 1.98% บางกอกเชนฮอสปิทอลก็จะจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะครับ มีพาอยู่ที่ 1 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 44.05% ผู้ถือหุ้นใหญ่ มีนายเฉลิม หาญพาณิชย์ 32.63% 7.29% บริษัทไทย NVDR 5.96% สำนักงานประกันสังคม 5.26% The Bank of New York 4.86% จำนวนหุ้นจดทะเบียนก็มี 2,493.75 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีก็อยู่ที่ 10 บาท สูงสุด 1 ปีก็อยู่ที่ 18.50 บาท BCH ก็มี Market Cap อยู่ที่ 28,927 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 67 ในตลาดหลักทรัพย์ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ